นี่ตัว ตกแล้วก็ โอ้ แดงพบเลยเลยนะตัวที่แปดนี่นะ ไปเท่าไหร่ละ อืม โอ้ทุกคน ใหญ่เลยตัวนี้ เห็นไหมทุกคน ใหญ่เลยตัวนี้ เจ๊ อ่ะก็กล่าวสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกคน ที่เข้ามาเป็นกำลังใจและรับชมสองของนายพันคือเก่าทุกคน นะมาเฮานี่ว่าสิไปสบายดีอยู่ปุ๊ว่าสิจอดรถไว้ปัด บักแดงปัดเฮาเลยทุกคน คือจะมันแล่นนะขึ้นนี่นะ โอ้ โอ้ยขึ้นขึ้นไม้กูนซ้ำพนะ โอ้ แล้วซาด มา มาเฮานี่บักแดงเฮาว่าสิไปสบายดีอยู่ปุ๊ แล่นนี่แล่ขึ้นนี่นะ อืม มึงดูสิ มันเอาอะไรมึงแล้วนี่นะมันไม้โกน ว่าสิไปสบายดีทุกคนอยู่ผู้พุ่นจะดอเฮามาเฮานี่ปัดหมาเฮาก่อนนี่ โกนก็บื้ออยู่นะ โกนมึงใหญ่เลย ไม่ได้ไม่ได้ ขึ้นไม้โกนแล้วไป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  ไปไปไปไม่ได้ไม่ได้แบบนี้นะ โกน มันมีเนี่ยเอามันได้ โอ้มาฮอดก็เอาเลยทุกคน ไหลขึ้นไม้โกนนี่เลย หลังจากลงมาแต่ป้าน้ำพัดทำแล้วก็เข้าไปอีกทุกคนไปผู้เดียวมานี่ สิไปลบมาอีก ไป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 แดง มีได้มันย่อมย่อม ไปทุกคน อยู่แคมทางนี่โลดนี่ นะ มาเขานี่ก็มาถือขึ้นอยู่นี่เลยนี่ เดี๋ยวเขาไปหาต่ออีกทุกคนมีได้ตัวนี้นะเขาปวดแล้ว ก็เขาจอดรถจักรไว้นี่ทุกคน มาก็ยังไม่ได้สบายดีซ้ำมาพอแล่นก่อนอยู่ทางนั้น อาจจะลงอยู่บนนั้นใดก็ติดตามมึงเลยทุกคนเด้อพอเลยตัวนึงเขาโกน เขาจอดรถไว้นี่ ไปได้ พอตัวนึงเขาโกนจะได้เลย เดี๋ยวเขาจะขึ้นตรงนี้ ทางด่านใหญ่ไป เขามาซอยได้นะนึงทุกคนเดี๋ยวนี้จนจะเทียงแล้ว ก็สิลบมือเพราะว่าลูกเมนอนท่า อยู่เทียงหายฮัน เขาสะดุดมากก่อน กับมันแดดคักแดดมันนี่ กำลังไปนี่ พอตัวนึงเลย มีได้ซ้ำเขาโกน มารอบนี้น้ำในนี่โอ้ยหลายทุกคนบ้านนี้น้ำอั้งเลย ฝนตกแห้งแล้วสองสามห้าแล้วเราจะได้ขึ้นมาอีกบ้านนี้ ทุกคน น้ำอั้งแล้ว น้ำอั้งแล้ว ป่าทั้งหมด แดงจะขึ้นคน เป็นน้ำทั้งหมดบ้านนะ ไปน้ำแดงทุกคน มาก็ตัวเดียวนะ เก่งอยู่ได้แลนพอได้กินอยู่แลน ซาดบ้าน ขึ้นขึ้นมาหกซ้ำ ขึ้นไม่รอดนะ ขึ้นไม่รอดในบ้านนี่เฮ็ดเลยบ้านนี่ เฮ็ด โตทิกส่งเลยทุกคนนะมาจนมีเยอะปะ เฮ้ยเลยจะขึ้นไม้ง่ายก็รอบ้านนี่นะเพิ่นมีคือ เฮาขึ้นนำนี่ได้เลยนะ แล้วมีน้อยเสียงมันอ่ะโก้ เฮ้ยเลยบ้านนี่ ของได้มาแล้วนี่คือ สวยแล้วสองตัวแล้วทุกคน มาพอเล่นสองตัวแล้ว มันมีคือเต็มอยู่นะมันนะ ยังมีได้มันดอกแบบนี้สิ ใหญ่แล่นนี่เบิ่งนี่ กูย่อมึงแล้วแดงเลย ย่อมึงแล้วไม่ได้ดอกปุ๊ มันเป็นคือไหมใหญ่อยู่เลย พอสองตัวบ่ได้ทุกคนย่อม สองตัวแล้วพอนะ ไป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 หาตัวไหม ย่อมย่อมย่อม ปะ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 บ่ได้แดดคักเลย โอ้ยบักแดงจนบ่ยอมปะทุกคน เฮ็ดไรมันเอาบ่ได้ขึ้นไม้ใหญ่คูล่ำเลยสองตัวแล้วพอนะ มาบ่ฮอดชั่วโมงซ้ำ เดี๋ยวนะ <laughs> ขี่ไปเลย ไม่ไม่ ขี่เล่นบ่ โอ้แล่นลง พอสองตัวแล้วยังไม่ได้อยู่ทุกคนขี้เสน่ห์เลย โอ้ย ขึ้นคงไม่ง่าย สมมติ มายังไปสอบทุกคน แดดไปสมอยเลย มีเห่าเลย สิล่อไปเรื่อยๆทุกคน เห่าไปเลยทุกคน เห่าอยู่หกเลย รักมันเห่าไปเลย เสือมาเลย เห่าง่ายใช่ไหม พอดหู เห่าหูนี่ อย่ามาครบเล่นเลยนะ จักลือแล้วเฮานี่นะเดี๋ยวขุดบุกกัน เดี๋ยวด้านเสียมขุดบุกกันทุกคน ขุดบุกจะน้อยสักนิดนึง ว้า พอตะเลิกกับเฮาหู้ขึ้นไม้ใหญ่นี่ใช่ อืม เลิกจะได้ เลิกก็ดี มีข้องได้แล้ว เฮาขี้หินแล้ว ยอมแล้วหาแลนมานี่ พอสามโตแล้วทุกคน ตัวนี้ปัดเฮาทำแย่บังบักเลิกๆนึง ยอมเลยอันนี้สามโตแล้วทุกคนยังบ่ได้จักโตอยู่ ปะแล้ววันนี้เอาบ่ได้ ยอมแล้ว มาควัดอยู่ เฮาแย่เบิ่งฮอดโอ้โหนะ เฮาสิไปหาตัวใหม่บ่นี่บ่ได้ดอก เฮาทำเลย ไปบักแดงไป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  บ่ได้มัน เฮ็ดจะดีกว่ามึงกะมะผักหวานเห็นโอมกินนั่น ดกเลย กำลังจะสุก นี่คือมะผักหวานนี่ เลาะไปเรื่อยๆทุกคนพอสามตัวยังบ่เห็นไปเลยเลย พอสามตัวเฮาเฮาทำทางขึ้นไหม โอ้ มันละหมานอยู่บ่เด้เป็นยังไงบ่ ตัวที่สี่ทุกคน ตัวที่สี่ นี่ สิเลย ขึ้นไม้โกดที่แล้วบ่ ขึ้นไม้ใหญ่คือกันเด้ สิเลย เออขึ้นไม้นี่ นี่มันทุกคน สิเลยน้อยได้ใหญ่ สิเลยแล่นนะ ขึ้นนี่ แล่นน้อยได้นี่ หาเบิ่งก่อน เห็นบ่หาแล้ว ขึ้นนี่แล่นน้อย น้อยๆนึง บัดตัวน้อยพัด เล่นเละโอ้โห ตกละตกละ ตกละ ตกเลยทุกคน ตกเลย ย้อนหูเลย ย้อนหูลงมาเลย ยังคาหลังกอไว้ชื่อ ไม่ใหญ่นะ แล่นประมาณสามสามนิ้วนี่นะ คนได้แล้วบักแดง อืม หัวใหญ่ นี่ตัว จะได้ได้นะตัวที่สี่ นานพ่อไปหาตัวไม้ไปตัวที่สี่ตัวยังได้นะจังมันนะไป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 หาตัวไม้ ไปไปมาเลย ตัวที่สองนะตัวที่หนึ่งที่สองนะขึ้นไม้ใหญ่ทุกคน ตัวที่สามนะเฮาทำตัวที่สี่จะได้ได้นี่เฮาล่อไปก่อน ล่อไปก่อนอืมตัวทุกคน ฟาน มากินโป่งนี่ทุกคนนะ มากินโป่งนี่ กินโป่งทุกคน ทำไมมันหมุนอยู่นี่ กินโป่ง มันโจกกินนะ มันโจกกินมาเล่กินนะขนาดเลย หลายมือเขาเลย โอ้ยมึง เฟาะหมูก็มานอน โอ้ยฟาดกินป้องทุกคน เจอฟาดกินป้องทุกคน มีเวลามาฝึกนี่ ไปดิ นั่งฟาดไม่อีกแล้ว กูมือเอานี่นะ เอากลางคืนบ่เนาะ ขึ้นไหมล่ะ โอ้ยขึ้นไม้ใหญ่อยู่เด้บ้าน เดี๋ยวเอาละ ขึ้นไม้ใหญ่อยู่เด้ ว่าขึ้นไม้ใหญ่นี่สิ ฮะ เดี๋ยว โอ้ยนี่ ขึ้นไม้กูดนี่ละ แล้ว กูนทั่วไปเลยนี่ เลือกตัวใหญ่ไปขึ้นตะกูนนี่นะ ของใดมาดออันนี้ชื่อ จ่ายแล่นเด้ ขึ้นไม้กูนทุกคนนะ แล้วบานี่พวก มุมมืดหวังเลย พื้นมันนะ มากับเมื่อยพอมาทุกคนเลย อันนะขึ้นไม้กูดนี่ มีได้มันเถอะ แล้วซาด บ่คล้องบ่คล้อง หาตัวไม้ ไปไปแรง ไหลขึ้นไม้กูดนี่นะ อ่อยแล้วทุกคน พอแล่นห้าตัว ได้ตัวหนึ่งสามสองสามนิ้วนี่แหละ ได้เล่นตัวเดียวสามสามนิ้วนี่ ผัดพอประตูใหญ่ขึ้นไม้โกนเฮาทำ อ้อยมือแล้วมันนี่ชุดโยดแล้ว มันสิค้ำ อ้อยมือแล้วหาเลาะมือซ้ำคำ ขี้เสน่ห์เจอดิพอพวกหลายๆตัวนึง ฟาดแลนลิ้นฟาดออดานดิ แดงเฮาแล้ว แดงน้อยบ่ เอาเลย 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 บ่ คุกนี่ ตัวที่หก เบิ้งเบิ้งตัวที่หกก่อน ผู้ เห็นแล้วทุกคน ผู้ เล่นเละเล่นน้อยฮะนะ ผู้ ตกแล้วทุกคน โอ้ใช่เลย โอ้ลายที่สองทุกคน ลายที่สอง เอาอีกแล้วตัวที่สองทุกคน มีแต่ได้ตัวน้อยทุกคนคำละ มายังถือขึ้นอยู่ เดี๋ยวรอมือสำคัญ พอเล่นหกตัวได้สองตัว ได้ได้ตัวช้ำขาหน้าขาหน้านี่ ตัวใหญ่ไม่ได้ช้ำ เอาทุกคน มาเอาเลย เห็นเฮาแล้ว เฮาสำคัญ เลย เอาพูดเลย เอาเล่นเอาเร็วเอาเร็วแล้วพูเอาพูดเลย เห็นแล้วบักไงเลยเล่นนะ คำปั๊บนะเล่นง่ายขึ้นไหมนี่ พู เห็นแล้วเล่นนะมันทำบุ มันมีความสามารถเอา สูง อยู่ เมฆอ่อนปุ๊ คำกับคำเฮายังบุจักทางมือเลยเดี๋ยวนี้นะ มีแต่ไรตัวที่เจ็ดนะขึ้นไม้ลำนี่ แดงเอ้ยมึงกะ พอไรขึ้นมาน้อยเด้คนแล่นนะเมฆอ่อนปุ๊ไม่ได้มันเนาะปุ๊ คำละ เนาะ บุมีปัญญาเอามันบักใหญ่เลย ปุ๊ ตัวใหญ่นี่มีแต่ไหลขึ้นมาใหญ่ พอเจ็ดโตมันนี่นะอ๋อตัวลงมาลีแล่นนะ มันเป็นอะไรดีเนาะช่วยดี ปุ๊ ยอมเลย เฮ็ดยังบ่ได้คำเลย หาทางมือแล้วมันยังบ่จักแก้วเลยนะ เฮามาไกลสมควรแล้วนะคำเลย ไปแดงปะบ่ได้มันปะปะ ปะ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 ปุ๊โจดอยู่เนาะ ยอมแล้วเฮา แดงพบไปเลยแล่นะตัวที่แปดนี่นะ ตัวที่แปด ได้ได้บ่ฮะขึ้นช่วยเลย ขึ้นมาใหญ่อยู่บ่ เออบ่ใหญ่เด้อ เออเล่นๆนะ ฮะไปเท่าไหร่ละ เออมาครบแล้ว มาครบแล้วทุกคน เออบาทนะ เป็นของกูบาทนะอืม พ่อทุกคน ได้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  ปอต้องมาเลย เอาซ้ำคำทุกคน เอาเลย พ่อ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  พ่อพ่อ โอ้ทุกคน ไล่ที่เจ็ดไล่ที่เจ็ด ประมาณสองโลทุกคนนี่นะมันจะขึ้นโก๊กนี่นะมันจะขึ้นโก๊กใหญ่นี่ มาเอาก้อนทุกคน ถือว่าเก่งที่สุดคนพอพอพอลงไปเอาตัวไหมเอาตัวไหม พอตัวไหม อ๋อแล่นลงเอาดิทุกคน ป้าเชื่อแล้ว ทุกปุ่งลงมา สิเลยละ ลายที่สามได้สามตัวทุกคนปะสี่ ตัวนึงมันขึ้นไม้ใหญ่สุดโจดเลยทุกคนหมูมีปัญญาเอามันเลยประมาณสามโลตัวนั้นนะ นะขึ้นไม้น้อยๆนึง นะ ขึ้นไม้น้อยๆนี่แหละทุกคน เอานะอยู่ผู้ เอาแมนลงมาพอดีโตกลงมานี่มันมันโดดมีคักนะ มาไล่สัตว์ไปปุ๊บท่านอยู่ปุ๊บทุกคนท่านอยู่ปุ๊บท่านอยู่เงาโกกใหญ่นะ มันขึ้นนี่ทำอิฐนะโกกน้อยนี่ อาจะได้กลับแล้ววันนี้มานตัวที่สามทุกคน ได้สามไล่ทุกคนสามไล่นี่ เฮ้กับแดงนี่ เอาอยู่นี่ตัวสุดท้ายจะได้กลับแล้ววันนี้ เดี๋ยวเรากลับก่อนทุกคนหมานอยู่พอเล่นเจ็ดโตได้สาม หมานหมานหมาน เฮามาประมาณ บ่ายนี่แหละทุกคน พอแล่นเฮาเจ็ดโตถือว่าลงสมโพธิแล่นมานี่ทุกคน โอ้ ต้องพบตัวใหญ่ๆยังมีแต่เฮาทำแล้วก็ขึ้นไม้ใหญ่ทุกคน ตัวนึงเนี่ยเห็นเต็มตาเลยอยู่แต่เมฆอ่อนบนเฮาบ่มีความสามารถเอามัน แล้วก็มาเอาตัวใหญ่อยู่แคม แคมอยู่ฮอดรถนี่ทุกคน สองโลนี่แหละมีแห้งแล้วตัวมันนี่ กายห้าตัวน้อยทุกคน กายห้าตัวน้อย ประมาณสำคัญห้าสองตัวได้สามลายทุกคน ถือว่าหมานสมควรด้วย หมาตัวเดียวคนกับผู้เดียวทุกคนเดี๋ยวกลับก่อน หมาแล้วฮอดรถแล้วไปหมดแดง โอ้นี่แม่นได้คู่ตูนี่สุดยอดเลย แม่นถือขึ้นเลย ถือขึ้นเล่นเนี่ย ข้าแต่มีพานขึ้นทุกคน แล่นนะ มันเอารถ ถือขึ้นแล่นนี่เล่นเนี่ย เอาขี่รถจักรไปไว้ติดผู้ไปเลยทุกคน ขี่รถจักรมือก็ไว้อยู่ มีฝนก็มาพอดี หรือว่าฝนจะตกนี่บ่แล่นจากลงเนาะ ได้สามโตทุกคน ถือว่ามาแล้ว อ่ะไปขึ้นคุยแล้ว มาตัวเดียว เก่งอยู่แดงเนี่ยแต่มันจะไหลขึ้นไม้ง่ายทุกคน มันจะไหลขึ้นไม้ง่าย เอาไปจอดรถ แดงซึ่งรถแดงนะ ฝนฝนจะตกลัดลัดทาง อ่ะ ต้องมาก็ ไปเรื่อยๆมาเส้นนี้ก่อนนะ มืดฝนมาแล้วปุ๊บมืดฝนกำ ปุ๊บ เสียงฝรั่งหึมๆเลยทุกคนฮอดเทงอยู่บ่ฝนจะตกห่ำแล้ววะเนี่ย มืดมืดฝนแล้วนี่ เสียรถบ่ฮอดเทงแล้วบ่ เฮาก็เมื่อนอนอยู่ไห้นี่ทุกคน เฮานอนอยู่ไห้นี่หลายมื้อแล้ว อยู่ดีฮอดเทงก็มืดทุกคน ปอโธ่ อืม เฮาปิดก่อนเฮายานฝรั่ง ฮอดเทงแล้วสัปดาห์เอ้ยมานอยู่ ได้อยู่ได้อยู่พอแล่นเจ็ดตู่ได้สาม เอาเฮามาฮอดเทงแล้วก็ทุกคนสิปิดวิดีโอฝรั่งมาแล้วฝนมาแล้ว กาวิดีโอหน้าเจอกันไหมทุกคนได้มานสามแต้มเด้อสุดนี้เด้อกะตัวน้อยกับตัวใหญ่ มาพอเจ็ดตัวมานสาม เดี๋ยววิดีโอหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณเข้าใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นายพันตลอดมาทุกคนโชคดีสวัสดีและสบายดี